สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูก้อยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ และจะทำกิจกรรมไปพร้อมกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดรอคุณครูเลยนะคะ ในหน้าที่ 62 63 นะคะ นักเรียนจะได้ทำไปพร้อมครูและไม่มีภาระงานนะคะ อันไหนไม่ทันนักเรียน stop นะคะ หรือว่ารีกลับนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ ทันในช่วงนั้นๆนะคะลูกมีช่วงไหนครูไปเร็วหรือไปช้านักเรียนก็สามารถ stop ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็จะมีสสารด้วยกันนะคะ ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้เลยหลายอย่างหลายชนิดใช่ไหมคะ นั่นก็คือที่พบบ่อยก็คืออะไรลูก ไอศครีมนะคะ ไอศครีมที่เริ่มหลอมเหลว เพราะว่าอะไรคะ ไอศครีมของเรานะคะที่ออกจากช่องแช่แข็งใช่ไหมคะ มาเจออากาศที่ทำไมลูก อุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือความร้อนใช่ไหมคะ ก็จะทำให้น้ำแข็งของเรานั้นเกิดการหลอมเหลวนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น น้ำในช่องแช่แข็งนะคะ ที่เป็นของเหลว สถานะเป็นของเหลวไปอยู่ในช่องแช่แข็งที่มีอุณหภูมิติดเป็น ลดลงใช่ไหมคะ ก็จะทำให้จากน้ำที่กลายเป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะไปเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ โดยสสารนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 สถานะนะคะ คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ โดยสสารนะคะสามารถเปลี่ยนสถานะจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่งได้นะคะ โดยการเพิ่มความร้อนนะคะ เหมือนดังที่คุณครูพูดเมื่อกี้นะคะ โดยการเพิ่มความร้อนหรือว่าลด อุณหภูมิลงนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ได้สสารหรือสถานะใหม่นั่นเองนะคะ มาดูค่ะ ชนิดแรกนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ เมื่อ เราเพิ่มความร้อนนะคะ ให้แก่น้ำแข็งใช่ไหมคะ ก็จะทำให้น้ำแข็งเกิดการหลอมเหลวนะคะ ก็คืออย่างเช่นนักเรียนลองเอาน้ำแข็งใช่ไหมคะ ไปตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนักเรียนจะเห็นว่าน้ำแข็งนั้นเริ่มละลาย เราเรียกว่าเกิดของแข็งเปลี่ยนมาเป็นของเหลว เราเรียกว่าการหลอมเหลวนั่นเองนะคะลูก นะคะ เราเรียกว่าการหลอมเหลว ต่อไปนะคะ การกลายเป็นไอคืออะไรนะคะ ก็คือการเปลี่ยนอะไรลูก การเปลี่ยนสถานะจากอะไรลูก จากของเหลวใช่ไหมลูก หรือว่าจากอะไรคะ เกิดจากความร้อนใช่ไหมคะเพื่อความร้อนอย่างต่อเนื่องของของเหลวใช่ไหมคะลูกให้ความร้อนอย่างต่อเนื่องจนน้ำที่อยู่ในสถานะของเหลวนั้นเกิดการกลายเป็นไอน้ำนั่นเองนะคะซึ่งมีสถานะเรียกว่าแก๊สเราจึงเรียกว่าการกลายเป็นไอนั่นเองนะคะไอน้ำเปลี่ยนมาเป็นสถานะแก๊สเราเรียกว่าการกลายเป็นไอนะคะ ต่อไปค่ะ การควบแน่นนะคะซึ่งทั้งหมดที่คุณครูพูดมานักเรียนอาจจะได้ฟังไปในคลิปที่แล้วแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะลูกนะ การควบแน่นนะคะคืออะไรการควบแน่นก็คือการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมคะจากอะไรลูก การควบแน่นคือการเปลี่ยนสถานะจาก สถานะอะไรลูกแก๊สนั่นเองนะคะเปลี่ยนไปเป็นน้ำนะคะจากสถานะแก๊สเปลี่ยนไปเป็นของเหลวนั่นเองนะคะซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวเราเรียกว่าการควบแน่นนั่นเองนะคะแก๊สไปเป็นของเหลวเราเรียกว่าการควบแน่นนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะเป็นสถานะของแข็งนั่นเองนะคะของแข็งก็คือการลดความร้อนนั่นเองนะคะการลดความร้อนอย่างต่อเนื่องจนสถานะจากของเหลวนะคะเปลี่ยนไปเป็นของแข็งนะคะเราเรียกว่าการแข็งตัวนะคะลูก ต่อมาค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะคืออะไร การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะก็คือการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดเลยนะคะคือการหลอมเหลวการกลายเป็นไอหรือว่าการควบแน่นนะคะการแข็งตัวนะคะสสารสามารถเปลี่ยนสถานะ กลับมาเป็นดังเดิมได้นะคะเช่นน้ำแข็งนะคะสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นน้ำได้และน้ำนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นไอน้ำได้นะคะ และ สามารถ เปลี่ยนกลับไปแบบนี้ได้นั่นเองนะคะเราจึงเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ผันกลับได้นะคะ และจัดอยู่ในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ การเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ การเปลี่ยนสถานะของสสารนักเรียนมาสังเกตรูปที่คุณครูให้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะจากสถานะของแข็ง เปลี่ยนสถานะมาเป็นของเหลวเราเรียกว่าการหลอมเหลวแต่เมื่อของแข็งนะคะ หรือ ของเหลวนะคะ เปลี่ยนสถานะ จากของเหลวกลายมาเป็นแก๊สนะคะ เราเรียกว่าการกลายเป็นไอ จากสถานะแก๊สนะคะ เปลี่ยนมาเป็นของ แข็งมาเป็นของเหลวนะคะ จากแก๊สมาเป็นของเหลว เราเรียกว่าการควบแน่น ส่วนของเหลวเปลี่ยนมาเป็นของแข็ง เราเรียกว่าการแข็งตัว แต่ถ้าของแข็งนะคะ ดูตามลูกศรถ้าของแข็งนะคะ เปลี่ยนมาเป็นแก๊สเลย เราเรียกว่าการระเหิด และ ถ้าแก๊สนะคะ เปลี่ยนมาเป็นของแข็งเลย โดยไม่ผ่านของเหลว เราเรียกว่าการระเหิดกลับนะคะ นี่นะคะ ที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ ก็คือการระเหิดใช่ไหมคะลูก การระเหิดคืออะไรคะ คือการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สเลยโดยไม่ผ่านของเหลวนั่นเองนะคะ ส่วนการระเหิดกลับคืออะไร ก็คือแก๊สนะคะ สามารถเปลี่ยนสถานะมาเป็นของแข็งโดยไม่ผ่านของเหลวนั่นเองนะคะ ตามที่คุณครูพูดนะคะ ต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ สสารนะคะ เปลี่ยนสถานะได้อย่างไร อันนี้ในข้อที่1นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปในหน้าที่ 62 63 เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกัน นักเรียนไม่ทัน นักเรียนสต็อปแล้วเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ สสารเปลี่ยนได้กี่สถานะ เปลี่ยนสถานะได้อย่างไรคะลูก เปลี่ยนสถานะได้โดยการเพิ่มความร้อนให้แก่สสารหรือว่าการทำให้เย็นลงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2ค่ะ ความร้อนนะคะทำให้สสารเปลี่ยนสถานะได้อย่างไรคะ ก็คือการเพิ่มความร้อนให้กับสสารนะคะ ถึงระดับหนึ่งก็จะทำให้สสารที่เป็นของแข็งนะคะ เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะ นักเรียนจะมีหัวข้อคำหลักใช่ไหมคะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะจากสถานะใดเป็นสถานะใดนั่นเองนะคะ และเรียกการเปลี่ยนแปลงสถานะที่เกิดขึ้นว่าอย่างไรนะคะ เช่น ลูกเหม็นนะคะ ที่วางไว้ในห้องตู้เสื้อผ้าจะมีขนาดเล็กลง มีเล็กลงนะคะ นักเรียนคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ ทำไมถึงลูกเหม็นของเราถึงมีขนาดเล็กลงนั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าของแข็งทำไมลูก ของแข็งที่มีสถานะเป็นก้อนใหญ่ๆ เปลี่ยนเป็น แก๊สนั่นเองนะคะ เรียกว่าการระเหิดนั่นเองค่ะ นักเรียนก็เขียนแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่2นะคะ 3.2 น้ำในอ่างบัวนะคะ มีปริมาณลดลง นักเรียนเคยสังเกตใช่ไหมคะ เพราะว่าทิ้งไปหลายๆวันน้ำมันก็จะลดลง เราจะต้องคอยเติมน้ำใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำนั้นมีสถานะเป็นอะไรลูก ของเหลวใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมันลดลง มันแสดงว่าน้ำนั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรคะลูก ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นไอน้ำนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าการกลายเป็นไอนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 3.3 นะคะ ก็คือ หยดน้ำค้างนะคะ บนใบไม้นะคะ ในเวลาเช้ามืดนะคะ ทำไม หยดน้ำนี่เป็นอะไรคะลูก ทำไมถึง เป็นแบบนี้ หยดน้ำนะคะก็คือเป็นอะไรคะลูก สถานะนั้นเป็น ของเหลวใช่ไหมคะลูก หรือไอ หรือว่าไอเขาเรียกอะไรนะ ตอนเช้าๆมันจะมีหมอกใช่ไหมลูก หมอกแล้วคราวนี้มันก็จะเกิดเป็นหยดน้ำบนน้ำค้างในช่วงฤดูหนาวใช่ไหมคะลูก ก็เพราะว่าจากไอน้ำหยดน้ำที่มีสถานะ เป็นไอน้ำใช่ไหมคะ ได้เปลี่ยนสถานะมาเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ อันนี้มันคือการเขาเรียกว่าการอะไรลูก การ กลับนะคะลูก การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั่นเองนะคะ ก็คือจากไอน้ำเปลี่ยนมาเป็นของเหลว เราเรียกว่าการควบแน่นนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 3.4 นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ ที่เราซื้อมาเกิดการเยิ้มเหลวนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ช็อกโกแลตที่มันเป็นของแข็งอยู่แล้วใช่ไหมคะลูก สถานะของแข็งแต่ว่าอยู่ดีๆเปลี่ยนมาเป็นของเหลว เราเรียกว่าการหลอมเหลวนั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องจำรูปภาพรูปที่คุณครูบอกให้แล้วการเปลี่ยนสถานะให้ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ หยดน้ำตาเทียนนะคะ จากเทียนไขค่ะ ไอหยดน้ำตาเทียนนะคะ จากเทียนไข เทียนไขเป็นสถานะเป็นอะไรลูก สถานะเป็นของแข็งใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นเปลี่ยนมาเป็นหยดน้ำตาเทียนใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากของแข็งมาเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าการหลอมเหลวค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 3.6 นะคะ ก็คือ การกลายเป็น ไอนะคะ ไอของการบูรใช่ไหมคะ ไอการบูรนะคะ กลายเป็นเกล็ดการบูร จากไอเนี่ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะลูกว่ามันเป็นสถานะอะไรคะลูก ไอก็คือสถานะแก๊สใช่ไหมคะ จากนั้นเปลี่ยนมาเป็นของ แข็งใช่ไหมคะ จาก ไอเปลี่ยนมาเป็นเกล็ดใช่ไหมคะ ก็คือจากไอเปลี่ยนมาเป็นของแข็งเราเรียกว่าการเปลี่ยนสถานะ แก๊สเปลี่ยนมาเป็นของแข็งเราเรียกว่าการระเหิดกลับนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะข้อ 3.7 นะคะ ก็คือ น้ำนะคะในกาน้ำเดือดนั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่าน้ำมีสถานะเป็นอะไรคะลูก ของเหลว แต่ว่าเกิดการเดือด เดือดแล้วกลายเป็นอะไรคะลูก ไอ เราเรียกว่าการกลายเป็นไอนะคะ ต่อมาค่ะข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 3.8 ค่ะ จากน้ำนะคะกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะอันนี้ง่าย จากของเหลวนะคะ เปลี่ยนไปเป็นของแข็งเราเรียกว่าการอะไรลูก ของเหลวกลายเปลี่ยนมาเป็นของแข็งเราเรียกว่า การแข็งตัวนั่นเองนะคะอ่ะก็จบไปแล้วนะคะทั้งหมดแบบฝึกหัดทั้ง2หน้านะคะ ที่คุณครูพานักเรียนทำในวันนี้นักเรียนก็สต็อปไว้แล้วก็เขียนตามได้เลยนะคะลูกสำหรับวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูก้อยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็คือการบ้านมี2หน้านะคะ ก็คือในหน้าที่ 62 และ 63 จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อนามสกุลจริงนะคะ ก่อนถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ